สวัสดีครับพวกเรา Singular นะครับขอขอเสียง ขอเสียงให้พี่นา ทู พี เอ็ม นิดนึงครับ ยังคงรักษามาตรฐานดีเหมือนเดิมนะฮะสำหรับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้ว่าทำไม ทู พี เอ็ม นะไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าหน้าหน้าเขาเหมือนนิชคุณนะ
เฮ้ยแรงแรง แรงแถวนี้นะครับ แค่นี้ก็อายแล้วนะ
แต่ว่า
เอาดีๆดี
อะไรนะอะไรนะ
ดีดีๆเอาดีดีดีงานใหญ่งานใหญ่
ดีดีใช่ไหม
อาย
ก็ที่ได้ที่ได้ฉายานี้นะครับเพราะว่าตื่นบ่ายสอง
ครับผม
จบจบแล้วการแนะนำตัวจบแล้ว
ครับก็
แนะนำแนะนำ
ขอเสียงให้พี่ซินนะครับสำหรับคนที่ นักร้องที่พกขาไม้แล้วก็ขาไม้สวยสุดในโลกมา บอกว่าเอามาจากบ้านนี่แบบมาด้วยกันนะวันนี้แล้วคุณพ่อเขาก็ยกขึ้นมาผมก็อะไรวะดำๆแล้วก็ถาม
ภูมิภูมิใจนำเสนอมากนะฮะนี่ทำเอง
ก็เดี๋ยววันนี้พี่ซินจะแจกกับแฟนเพลงใช่ไหมครับ ขาไม้อันนี้
เหรอ
ใช่
โอเค เอ่อที่ทำที่ทำเองไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะฮะเพราะว่า ไม่ใช่แย่กว่านั้นอีกไม่ใช่ไม่ใช่ประหยัดอย่างเดียวนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเป็นสนิมหมดเลย โอเค ไปฟังเพลงต่อไปดีกว่าเนาะ อย่ามองตาได้ไหม อยากจะรู้ไหมถ้าเธอเรียกมา อย่าบอกว่าคิดถึงถ้ามันไม่จริง โปรดอย่าทำให้ฉัน รักเธอ ฉันเป็นแค่เพียง พวกอารมณ์อ่อนไหว รักใคร ใจก็ไป จะ กลับมาง่ายได้ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ อย่าจูบมือได้ไหมถ้าเธอไม่รัก อย่าบอกว่าคิดถึงถ้ามันไม่จริง โปรดอย่าทำให้ฉัน รักเธอ เมื่อเธอ ฝืนใจ ที่ต้องเดินกับฉัน หรือ เธอ เพียงพบกัน แค่ต้องการเพื่อคุย ว่าฉันไม่จริงไม่มีหัวใจ ไม่มีน้ำตาให้ใคร อยากให้เธอรักเธอ ด้วยความจริงใจ แต่คงเป็นได้แค่ฝันใช่ไหมเธอ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ อย่าจูบมือได้ไหมถ้าเธอไม่รัก อย่าบอกว่าคิดถึงถ้ามันไม่จริง โปรดอย่าทำให้ฉัน รักเธอ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ โปรดอย่าทำให้ฉัน รัก เธอ